ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ ตระการพืชผลนะครับผมอยู่ภูสองสันเนาะ ช่วงนี้ก็ เห็นอยู่ตลาดเขาเจ้าเอาหน่อโจดมาขายกันนะครับมื้อนี้ผมก็อยาก สิมาตามหาหน่อโจดเนาะแต่ว่า เมื่อนี้ผมไปสำรวจเบิ่งแล้วแบบเสิร์ฟๆเบิ่งหน่อยหนึงแล้ว บ่มีนะครับปรากฏว่าบ่มีนะครับนี่เห็นบ่ข้างหลังนี่คือ อันนี้เป็นกอโจดเนาะครับนี่คือเป็นกอโจดเนาะ ก็ผมลองย่างสำรวจเบิ่งแล้ว มิดนะครับผมบ่พ้อหน่อโจดเลยเดี๋ยวเราสิไปไม้ต่อไปกัน เดี๋ยวผมสิหาเบิ่งไปเรื่อยนะครับว่าหม้องใดพอสิได้มีหน่อโจดให้เราพอได้เก็บแหน่จักหน่อยนะครับผมไปนำกันนะครับตอนนี้ก็ อันนี้บ่แม่นหน่อไม้โจดนะครับแต่ว่าก็เป็นหน่อไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งคือกันผมก็สิเอาไปเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอหน่อไม้โจดเลย นะขอแหกมันนะครับเด้อปู่เอ้ย มีดกับโอ้ยมีดก็น้อยก็เหลือเกินมีดก็เลย นี่ โอ้ก่อนนึงนอนอยู่ข้างใน คิดว่าน่าจะเอาบ่ได้นะครับน้อง แต่ว่าน้องจะเอาได้ ที่เราพกมีดมา บางนอนนี่ก็อยู่เลิกเนาะครับโอ้ต้องใส่เสียมเนาะแต่ผมบ่มีเสียม มีแค่มีดน้อยมากนะครับ ทุลักทุเลเนี่ย พยายามปาดให้ได้เยอะที่สุด มันจะมีทางนี้อีกหน่อนึงเนาะ ส่วนหน่อที่บ่ทั้งใหญ่นี่เราก็เอาไว้เนาะครับผมบ่ต้องเอาเนาะหน่อเขาน้อยอยู่ ก่อนนี้ 3หน่อครับผม นี่นะครับ 2หน่อเนาะ โอ้ย มีดน้อยมีดบางครับ ปาดได้ส่ำนี่แหละ หมายสุดท้ายนะครับ ในการสำรวจหน่อโจด <laughs> หลังจากที่เราไปมา โอ้ ผมไปมาหลายหม่องแฮงนะครับ แต่ว่าแต่ละหม่องก็คือบ่ทันได้ออกเนาะ ตอนนี้ น่าจะบ่ทันถึงยามเนาะ แต่ว่าอยู่ตลาดหั้นมีคนเอาไปขายแล้วเด้ล่ะ อันนี้ผมสอบถามทางไอ้แม่ยายผมมาเนาะ แม่เฒ่า เพิ่นว่าเขาเจ้าหามาขายได้อยู่ว่าซั่น ผมก็เลยมาหาสำรวจเบิ่ง แต่ว่าจากที่สำรวจมาตั้งแต่ผมไล่มาตั้งแต่ภูสองชั้นเนาะครับ เขตผมอยู่ ไอ้บ้านแฟนผมอยู่อำเภอตระการเนาะ ไล่มาแต่ภูสองชั้น สำรวจมาเรื่อยๆ จนมาฮอดหมายเป็นหมายสุดท้ายเนาะ มื้อนี้ผมก็ขี่มอไซค์มาเกือบ 100 โลเนาะครับ เพื่อที่จะมาหาหน่อไม้ แต่บ่ได้หน่อไม้พอหน่อเนาะครับ ก็ถือว่ามันบ่แม่นยามมันเนาะ นี่นะครับ หมายนี่ก็ ที่ผมเคยมาปีกายก็คือหมายนี่แหละ เป็นหมายป่ายูคาเนาะ ก็คือเพิ่นให้หากินได้เนาะครับ แถบนี้ก็คือหน่อโจดมันหลายเนาะ ป่าโจด หรือบางหม่องก็เอิ้นว่าไอ้กอเพ็กเนาะครับ แล้วแต่สิเอิ้นกัน ในที่สุดก็พ้อจนได้นะครับ หน่อโจด <laughs> นี่ครับ โอ้โห กำลังขึ้นแบบหลาย แต่ว่าขึ้นบ่แบบ โอ้โห กอนี้แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ข้างในอีก 19 20 21 โอ้โห เฉพาะกอนี้กอเดียวนี่ ฟาดไปแล้วเกือบ ข้างในผมบ่ได้เบิ่งอีกเด้ ประมาณ 20 กว่าเกือบ 30 เนาะครับ โอเคครับ เฮามาเก็บหน่อโจดกันเลยครับพี่น้อง หลังจากที่นำหาไปทั่วสาธารทิศมา นี่นะครับ วิธีการเก็บหน่อโจดก็เหมือนเดิมเนาะครับ จับปลายหักลง สิได้ส่วนที่อ่อนที่สุดนะ นี่นะครับ นี่ กอนี่กอเดียวนี่ ปาไปเกือบ ผมว่ามีประมาณ 20 หน่อได้เนาะ กอนี้ กอนี้กอเดียว เสียดายมื้อนี้มือกล้องบ่อยู่ สำหรับหน่อน้อยผมก็จะเก็บไว้นะครับผม บ่เอาเนาะ ก็ให้เขาได้ใหญ่เติบโต แล้วก็ให้ไทบ้านเพิ่นได้มาเก็บนำเนาะครับ เฮาก็สิบ่พะโล้เนาะ สิเอาแต่หน่อใหญ่ไป กล้องอาจจะดูทุลักทุเลแหน่นะครับช่วงนี้ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆ เลยข้างใน นี่ นี่นะครับ ฝั่งนี้เฮาพอแล้วนะครับ เฮาเอาส่ำนี้ ส่วนเด็กๆ เบบีพวกนี้ก็เอาไว้ก่อนนะ หรือว่าเอาไว้ไทบ้านเขาเจ้า ผู้เพิ่นที่มาอีกต่ออีก นี่นะครับ เฮาต้องเอาส่ำนี้เนาะ หกแน่นะครับ เพราะมันเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ นี่ นี่ ส่วนเบบีพวกนี้จริงก็เอาได้เนาะครับนี่ แต่ว่าผมบอกเนาะ ผมจะเอาไว้ให้ไทบ้านเพิ่นนำ เพื่อเขาเจ้ามาทีหลัง แล้วก็เพื่อน้องจะใหญ่เป็นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในกัน นี่นะครับ เฮาสิเอาแต่รุ่นนี้นะครับผม นี่ นี่ แล้วก็ข้างในอีกหนึ่งหน่อ แล้วก็ โอ้ ก็ไอ้หน่อนี่ใหญ่เนาะครับนี่ แต่ว่าผมจะปล่อยให้ขึ้นลำไปเลยนะครับ ตัวนี้ หน่อนี่ ปล่อยให้ได้ขึ้นลำไปนำเนาะ นี่ครับ นี่ครับ หน่อนี่ ใหญ่ๆ เลยครับ หน่อนี่ นี่ โอเค ส่วนเบบีเราก็จะเก็บไว้นะครับ สรุปหน่อโจดกอนี้ที่หักมาทั้งเบิดนะครับ ได้ทั้งเบิด 19 หน่อนะ นี่ ก็คือเอาเฉพาะหน่อที่มันใหญ่เท่านั้นนะครับผม 19 หน่อ จริงๆ นะ ถ้าเกิดว่าไอ้ที่เจ้าเบิดนี่ ผมบอกได้คำเดียวว่า 30 ขึ้นเนาะครับ แต่มันเป็นหน่อน้อยที่นี่ เฮาจ่งหน่อน้อยไว้ให้มันใหญ่นะครับ เพื่อว่าให้มันใหญ่สำหรับไทบ้านคนอื่น บ่เทื่อเพิ่นมาในมื้อต่อๆ ไปจั่งซี้ เพิ่นก็จะได้หน่อที่มันใหญ่พอดีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันไปเนาะ ครับผม ไปต่อครับผม เดี๋ยวขอเก็บหน่อไม้ก่อน จากบ่คิดว่าสิมีเนาะครับ จากที่เฮาไปสำรวจมาหลายๆ หม่องเนาะ บ่คิดว่าสิได้หน่อไม้ซ้ำ แต่ว่าก็ได้เนาะ มาได้อยู่กอนี่นะครับ มาได้อยู่ไม้นี่ บ่ฮู้ว่าในกล้องสิเห็นบ่เนาะครับ นี่ นี่ นั่นหน่อหนึ่งนะครับ เป็นหน่อที่งามเลย เดี๋ยวผมขอหมุนเข้าไปเอาก่อน มันอยากหกแน่นะครับผม นี่ นี่ครับ ขาวจั๊วะ มันจะมีอีกหน่อหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นเนาะ ผมขอเอี่ยวไปเอากัน โอ้ มีสองหน่อครับพี่น้อง ท่านผู้ชม นี่นะครับผม แล้วก็หน่อใหญ่อีกหน่อหนึ่ง นี่ครับผม เอาใช้หน่อข้างนอกเนาะ นี่ สี่หน่อครับผม เบิ่งกอนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ากอใหญ่นี่ หน่อเขาก็สิใหญ่ไปนำเนาะ เห็นบ่ อ้วนเลยครับ นี่ อ้วนเลยนี่ เห็นบ่ นี่ อ้วนเลยครับ สี่หน่อแรกนี่อ้วนเลย เดี๋ยวเบิ่งทางข้างน่าจะมีอีกนะ ป๊าด เบิ่งหน่อนี่ดิพี่น้อง ท่านผู้ชม เบิ่งหน่อนี่ หน่อเดียวนี่ครับ ใหญ่แฮงครับ สำหรับหน่อโจดนี่ถือว่าโคตรมหาหน่อโจดเลยดิ นี่ ป๊าด เบิ่ง พู้นน่ะ หน่อนี่ก็ใหญ่คือกัน นี่อ้วนเลยนะครับ ก็สิมีเบบีนะครับ นี่เป็นเบบี เฮาสิจ่งไว้นะครับ สำหรับให้ท่านอื่นบ่เทื่อเพิ่นมามื้อหน้าเนาะ เฮาก็สิได้แบ่งปันกัน เฮาจะบ่พะโล้นะครับผม <laughs> นี่ครับ หน่อนี่ ไอ้กอนี่นะครับ ผลงาน สอง สี่ หก หกหน่อครับผม ไปต่อ มาพ้ออีกสองหน่อนะครับผม อันนี้เป็นหน่อแขนงเนาะ หน่อที่เกิดต่อขึ้นมาจากลำต้นอีกทีหนึ่งเนาะ สิเป็นหน่อน้อยนะครับพวกนี้ นี่ครับ หน่อแขนงนะครับผม โอ้ย ปากฟ้าวเบิด หาหน่อไม้เมื่อยครับ <laughs> แล้วก็เป็นหน่อที่เกิดขึ้นมาจากดินจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือระดับเบบีนะครับ ผมยกให้เป็นเบบีนะครับ ส่ำนี้สิบอก ถ้าระดับนี้เอาได้ครับผม นี่ นี่นะครับ สามหน่อนะครับ กอนี้ โอ้ จักหน่อวะ สองหน่อนะครับผม โอ้ บ่แม่นสองหน่อครับ โอ้ หลายหน่ออยู่ มันอยู่ข้างในเนาะ นี่หน่อหนึ่ง สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อเนาะครับ นี่ แล้วก็อีกหน่อนี่ อึ๊บ แล้วก็อีกหน่อหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ น่าจะปล่อยไว้เนาะครับผม ปล่อยให้ขึ้นลำไป เพราะอยู่ข้างในโพดนะครับ กอนี้จบไปที่สามหน่อครับ สอบผลผลิตมื้อนี้ มันต้องบอกว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของการออกหน่อไม้เนาะ มันก็เลยยังออกบ่ทันหลายคักเนาะครับ นี่ครับ นี่คือผลงานนะครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวเราก็สิปอกไปเลยเนาะครับผม ปอกแล้วจั่งไปต้มนะครับ หน่อไม้แบบนี้ มันสิเฮ็ดให้หน่อไม้น่ะสุกไวนะครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าต้มเบิด ตัดหัวตัดท้ายต้ม สิได้ความหอมนะครับของเปลือกหน่อไม้ แต่ผมบ่แบบนั้น ผมปอกแล้วก็เอาไปต้มเลยนะครับ <laughs> เน้นสุกไวเนาะครับผม ผมคิดว่ารอบหน้านี่ ผมคิดว่ารอบหน้านี่น่าจะเกิดหลายเนาะครับ มารอบหน้านี่อาจจะพ้อกอละ 10 หรือว่า 20 ไปเลยก็ได้เนาะครับผม เรามาเบิ่งความพิเศษของหน่อโจดกัน ว่ามันเป็นแนวใด นี่นะครับ ขาวนะครับผม ต้มนี่ก็จืดไวเนาะครับ บ่หืนบ่หยัง นี่หน่อโจดสิเป็นแบบนี้ ผมยังถือว่ามือใหม่อยู่เนาะฮะ ปกติไทบ้านเพิ่นมาเพิ่นก็ เพิ่นมาหาเนาะครับ เพิ่นก็จะปอกไปนำเนาะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาพายไปนี่มันหนักเนาะครับ หน่อไม้ซุมนี้ เราต้องปอกเปลือกออกเพื่อลดน้ำหนักเนาะ โอเคครับ หน่อสุดท้ายครับผม มาเบิ่งบัด ผลผลิตเฮามื้อนี้ นี่ ผลผลิตมื้อนี้นะครับ เป็นหน่อโจดเปิดหัวแรกเนาะครับผม เดี๋ยวยกเบิ่งก่อน น้ำหนักประมาณเท่าไหร่วะ น้ำหนักประมาณโล เกือบ 2 โลเนาะ เดี๋ยวมา ประมาณโลกว่า บ่ถึง 2 โลเนาะ หน่อใหญ่ๆ นะครับผม เสร็จสิ้นภารกิจครับมื้อนี้ การนำหาหน่อโจดเรียบร้อย ถือว่าเป็นการมาเบิกทางไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามานี่ ผมสิพาเก็บแบบหน่อโจดแบบเบิ่มๆ เยอะๆ เลยครับผม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ